เนื่องในโอกาสใกล้วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนชาวไทย ซื้อหมวกประดับตาสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 สวมใส่เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันพุธที่ 28 กรกฎาคมศกนี้ และเก็บไว้เพื่อเป็นสิริมงคล หรือมอบให้แด่ผู้ที่ท่านเคารพนับถือ ซึ่งมีคุณค่าอย่างยิ่ง ได้รับอนุญาตตามหนังสืออนุญาตเลขที่นร 0101/6387 ให้ผลิตและจัดสร้างหมวกมีจำนวนจำกัดราคาใบละ 250 บาท สั่งซื้อได้ที่ร้านสยามอยู่ดีกินดี